ไปยัง สวัสดีครับผมเซฟต๊ะ Channel ครับพี่น้องไปพี่น้องครับมื้อนี้ใส่บางลั่นไว้หมู่บ้านซิบหลังนะครับผม สิพามายามย่ามเช้าๆครับบรรยากาศดีบรรยากาศหนาวครับไปเอาไปลุ้นน้ำกันเลยครับไป
สิบสี่องศาครับมื้อนี้
สิบสี่องศา
เสริงสาง
ไปไปไป บรรยากาศบรรยากาศนะครับผมกับ หมายเก่าครับหมายที่เคยได้โตกับปลาถูก นี่ก็ต้นต้นกระเดาครับผม กระเดานี่ประมาณห้าร้อยปีได้ครับ <laughs>
<laughs>
กระเดามีดอกวะเหรอเว้ย ดอกมันเริ่มมีเนาะนั่นเนาะ ไปครับไปลุ้นกันครับ
อัดคลิปเล่นมาเลย
ลงมันนี่ก็ได้ ลงมาสุดอ่ะ ไปเบื้องหลังแรกกันเบื้องสิหมานบ่
โอ้
ช้างแรก
ได้ยินแต่เสียงบักหอย
มีอยู่
นี่
มีอยู่ หลังแรกมีโตอยู่เด้ แต่โตบ่ใหญ่นี่นี่นี่โตมันเห็นบ่
อืม อ่า
เออ <laughs> ตัวแรกครับหมานครับหนึ่งแต้มครับผม ตัวบ่ใหญ่มันได้เนาะไปลุ้นกันต่อครับ ตัวยางขึ้นบนก็ได้
ไปตัดเอา
เออ ทำท่าตะลุยกัน ไปสี่หลังสองเลยเอาหลังสอง นี่คือใส่วะ
น้ำไม้สองหัวสังแสนวะ
หลังสอง หลังสองมันมีแต้มครับ ไป หลังที่สามเลย น้ำส่งได้หลาย หลังที่สาม บุมิโตครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ตกลมครับ <laughs> ตกลม <laughs> โอ้เปียกหมดเลย โอ้ยเนาะเอามามาต่อต่อครับ ต่อน้ำปลาขาข้างเนี่ย มาเลยเด้อพี่น้องเออมีรุ่นไว้น้ำเต็มไว้หลังนี่ เนี่ยมันอ่อนว่ะ โมมี่ หลังนี่สี่หลังเลยตัวเดียวเว้ย ไปพี่น้องไปต่อต่อต่อ ยามต่อครับยามต่อ
บังกูได้ปะ
บ่ได้อีกหลายอยู่ สงสัย ปลาไหลมันหนาวครับ
คือคนแหละ
หนาวทุกคนเนาะ ปั๊บ นี่กับบ่มีครับพวกเขาแม่ปลาไหลนี่ เดี๋ยวเราอีกสองหลังสุดท้ายสองหลังสุดท้าย <laughs> เอ๊ นี่กับบ่มีอีกอ่ะ
เรียบร้อยอดแดก
บ่ได้แดกครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ตัวเดียวบ่
ตัวน้อยพร้อมประเด็น
ตัวน้อยพอปล่อยมันแล้ว เบ็ดอีหลี ไปให้สิเปลี่ยนไม้พอดีแหละ ครับพี่น้องครับผม พอสิบหลังอยู่บ่บางร้านเฮานี่
มหอด
หอดบ่ ลงมองบ่วะ พอสิบหลังบ่ครับ
แปด
หนึ่งสองสาม ห้า เอ๊ะอีกหลังนึงไปไหนวะ ลืมหลังนึงวะ กี่หลังวะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกแปดเฮ้ย แปดหลังอีกสองหลังไปไหนวะ แม่นบ่ล่ะ สองหลังวะ
ไปปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
โอ้ อีกสองหลังอีกสองหลังอยู่ฝั่งคุณครับไปเราไปยามกันอีกฝั่งหนึ่งครับไป มามาฝั่งนี้มา ผมว่ามันเนี่ยตัวน้อยนะครับผมจะปล่อยมันลงคืนเคลื่อนสู่ธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวค่อยมาใส่มันใหม่ครับผมไปปล่อยมันดีกว่า เอามาเบิ่งมัน
มันก็จุอยู่นี่มันก็ได้ยังดึกลงไป
นี่ครับโอ้โห
โอ้ตัวเนี้ยตัว
แหลงหน่อยว่ามันใส่เดือนครับ
อืม
ไปปล่อยมันใหญ่ครับตัวนี้ ปล่อยมันใหญ่พี่น้องปล่อยมันใหญ่โอ้ใส่เดือนโอ้ยเนาะไป โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ปิดคลิปซ้ำนี้นะครับผมพามาบรรยากาศยามเช้าๆครับผมจังไปพอคลิปต่อๆไปนะครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปเอา เก็บเก็บ